สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ลูกหมูนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดนิวเอร่ารามอินทรากม7ค่ะ ลูกหมูขออนุญาตเอาแมสออกนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยชัดเจนนะคะ วันนี้ลูกหมูก็จะมารีวิวตัว 4 ประตูนะคะ XL Plus นะคะ แล้วก็เป็น 4 ประตูนะคะ XLT นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันค่ะ สาเหตุที่ลูกหมูมารีวิวนะคะ เพราะว่าลูกค้าค่ะ ถามมาหลายคนมากนะคะว่าตัว 4 ประตูนะคะ XL Plus กับ XLT เนี่ยเกียร์ธรรมดาเนี่ยมีสเปคแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ลูกหมูมาสรุปให้ฟังราคาทั้ง
ซึ่งกันค่ะ
2 คันนี้นะคะ แตกต่างกันอยู่ 105,000 บาทค่ะ รุ่น XLT นะคะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 857,000 บาทค่ะ แล้วก็คัน XL Plus นะคะ 4 ประตูนะคะ ราคาอยู่ที่ 752,000 บาทค่ะ 2 คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 160 แรงม้านะคะ 2 ยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ซึ่ง 105,000 บาทนั้นมีสเปคอะไรที่แตกต่างกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ลูกหมูมาสรุปให้ฟังค่ะที่
เดี๋ยวเรามาเริ่ม
XL Plus กันก่อนนะคะ รุ่นนี้ที่ลูกหมูบอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิติรถนะคะ XL Plus กับ XLT เนี่ยเขาเท่ากันความสูงเท่ากันนะคะ ในส่วนของนี่นะคะ กระจังหน้าแตกต่างกันตรงที่เป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่ารูปทรงเนี่ยเป็นรังผึ้งเหมือนกันนะคะ ขนาดเนี่ยเท่ากันระบายความร้อนได้ดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาในส่วนของไฟนะคะ XL Plus เนี่ยเขาจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ หรือแถวบ้านเรียกกันว่าไฟสีเหลืองนะคะ ข้อดีเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยขับขี่นะคะทำให้สบายหรือว่านวลตา แต่ว่าในเวลากลางคืนนะคะตัวนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะสำหรับไฟฮาโลเจนค่ะ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ XL Plus จะไม่มีนะคะ เดิมๆจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถนะคะใส่เพิ่มได้ แล้วก็ในส่วนของลุยน้ำนะคะได้ 80 เซนติเมตรเท่า XLT เหมือนกันหรือว่าใต้ไฟค่ะ เดี๋ยวลูกหมูพามาดูด้านข้างนะคะ ลูกค้าลองตัดสินใจดูว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้คันไหน ราคาก็ต่างกันค่ะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะแม็กตัวนี้ XL Plus จะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ อันนี้เดิมๆนะคะ จะเป็นแม็กสีเงินเป็นขอบ 16 ที่เขาให้มานะคะ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ 255 นะคะ แก้ม 70 เนี่ยขอบ 16 นะคะ แต่ว่า XLT เนี่ยจะเป็นขอบ 17 นะคะ สีดำขอบแก้มตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีดำด้าน แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นกระจกนะคะ ปรับธรรมดาทั่วไป ขอบมือจับนะคะ เป็นสีดำด้าน ตรงนี้นะคะ น้ำมันเนี่ยเติมเหมือนกันนะคะ ก็คือเติมดีเซลนะคะ หรือว่า B7 ได้นะคะบรรจุได้ที่ 80 ลิตรนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ อยู่ที่ 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ประหยัดเท่ากันค่ะ
3
มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ XL Plus เนี่ยจะเป็นไฟท้ายนะคะ เหมือนกันก็คือไฟหลอดเหมือน XLT นั่นเอง แต่ว่าจะไม่มีกันชนท้ายนะคะ แบบนี้มาจากโรงงานเลย ลูกค้าที่นิยมซื้อ XL Plus นะคะ ก็จะติดกันชนท้ายเพิ่มนะคะ หรือว่ากันชนท้ายเหล็กนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ แต่รุ่น XLT เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็ XL Plus เนี่ยจะไม่มีไฟส่องกระบะท้ายนะคะ คือคันนี้ ในเรื่องของรับน้ำหนักอะค่ะบรรทุกได้ 1.3 ตันเหมือน XLT นะคะแล้วก็ลากจูงได้ 3.5 ตันเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของท้ายกระบะเนี่ยความยาวเนี่ยเขาอยู่ที่ 160 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะแล้วก็ลึกเท่ากันก็คือ 51 เซนติเมตรนั่นเองนี่นะคะก็อยู่ภายในห้องโดยสารของ
ค่ะ
XL Plus นะคะคือมิติรถที่ลูกหมูบอกเนี่ยเหมือนกันนะคะนั่งสบายเหมือนกันนะคะแต่รุ่น XL Plus เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะข้อดีข้อเสียต่างกันเบาะผ้านะคะก็คือตอนเวลาเราจอดกลางแดดเนี่ยแล้วเรามาเปิดรถแล้วเรานั่งเนี่ยก็จะไม่ร้อนนะคะแต่ถ้าเบาะหนังนะคะข้อดีก็คืออาจจะทำความสะอาดง่ายนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเด็กเล็กนะคะก็เบาะหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะทำความสะอาดง่ายนะคะแต่ว่าเบาะหนังเนี่ยร้อนเป็นเบาะเมนวลเหมือนกันนะคะภายในก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะสีดำ แล้วก็เรามาดูกันที่พวงมาลัยนะคะพวงมาลัย XL Plus เนี่ยเขาจะมีเชื่อมต่อบลูทูธนะคะแล้วก็รับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยนะคะแล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะในส่วนของ FM นะคะทางขวาก็จะเป็นเลือกนะคะ control function ทั่วไปนะคะแต่ตัว XL Plus เนี่ยจะไม่มีล็อกความเร็วนะแต่ข้อดีของ XL Plus ก็คือจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือน XLT นั่นเองค่ะก็จะมีน้ำหนักที่เบานะคะผู้หญิงผู้ชายขับได้แล้วลูกค้าเนี่ยใช้ไปภายภาคหน้าลูกค้าไม่ต้องเสียค่า service หรือว่าดูแลรักษานะคะเพราะว่าเขาทำงานด้วยมอเตอร์นะคะมาในส่วนของด้านขวานะคะรุ่น XL Plus เนี่ยจะเป็นแบบปรับนะคะไฟ เป็นแบบเราปรับเองระบบ manual นั่นแหละแต่ว่ารุ่น XLT เนี่ยเขาจะเป็นมีให้เลือกแบบปรับเองหรือว่าปรับแบบอัตโนมัตินะคะแล้วก็อันนี้หรี่ไฟ นะคะหน้าจอทั่วไปนะคะแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นแบบปรับเองแบบที่ลูกหมูบอกจะไม่ใช่ออโต้เหมือน XLT นะคะแล้วก็ในส่วนกุญแจนะคะเดี๋ยวลูกหมูออกก่อนเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้แล้วนะคะ Immobilizer นะคะเหมือนกัน ก็คือ มีระบบนะคะรักษากันขโมยในส่วนของหน้าจอนะคะรุ่น
มาในขา
XL Plus เนี่ย4ประตูก็ยังเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะเป็นระบบเมนวลนะคะถ้าลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยก็นิยมนะคะเปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีนนะคะหรือว่าจอ Android นะคะแต่ถ้ารุ่น XLT เนี่ยเขาจะเป็นจอระบบสัมผัสที่มาจากโรงงานแล้วนะคะแล้วก็ปุ่มนี้ต่างๆก็มีเหมือนกันทั่วไปนะคะปรับแอร์นะคะปรับความเย็นเปิดปิดแอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์นะคะ6 speed เกียร์ธรรมดาเหมือนกันค่ะช่วงตัวนี้นะคะเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าด้านบนนะคะตัวนี้จะเป็นกระจกมองหลังทั่วไปแต่ถ้ารุ่น XLT เนี่ยเขาจะเป็นกระจกมองหลังแบบปรับแสงอัตโนมัตินั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของระบบที่ XLT มีในปีนี้นะคะก็จะเป็นระบบ ROM นะคะการพลิกคว่ำซึ่งตัว XL Plus เนี่ยไม่มีนะคะ
และเราก็มาอยู่กัน
ที่หน้ารุ่น XLT นะคะเดี๋ยวลูกหมูพาไปดูว่า XLT เนี่ยเขามีสเปคไงกันบ้างตัวนี้กระจังหน้าลูกหมูจะบอกว่ามันเหมือนรุ่นนะคะ
ทีนะคะ
XL Plus นะคะแต่ว่าแตกต่างกันที่สีโครเมียมเท่านั้นเอง เป็นลักษณะรังผึ้งเหมือนกันนะคะ ระบายอากาศนะคะ เครื่องยนต์ได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้จะมีสีเป็นสีขาวนะคะลูกหมูคิดว่าน่าจะสว่างกว่าตัวฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ในเวลากลางคืนเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถขับได้แบบว่าเขาเรียกว่ามองเห็นทัศนวิสัยแบบในการขับเนี่ยคือได้ดีมากๆเลย แล้วก็ไฟหน้าตัวนี้เป็นปรับอัตโนมัติได้หรือว่าลูกค้าจะเลือกแบบว่า ปรับเองก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ให้มาจากโรงงานเลย กันน้ำได้ 80 เซนติเมตรหรือว่าใต้ไฟเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างค่ะ อันนี้รถอาจจะยังแบบว่า มีเขอะ มีเปื้อนๆนิดนึงนะคะ ลูกหมูยังไม่ได้ล้างรถเต็มที่เท่าไหร่รีบรีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ มาในส่วนของครอบแก้มนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ XL Plus เนี่ยเป็นสีดำแต่เขียนเครื่องยนต์เหมือนกัน 2.2 นะคะ 6 สปีดนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ ตรงนี้เป็นกระจกนะคะ ปรับออโต้นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ล้อแม็กนะคะของ XLT เนี่ยจะเป็นขอบ 17 นะคะ ทุกคนเป็นแม็กดำนะคะ จะ แตกต่างกับตัว XL Plus เพราะว่า XL Plus เนี่ยเขาจะเป็นขอบ 16 นะคะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายที่ลุงหมูบอกนะคะ ก็จะเป็นไฟหลอดเหมือนรุ่น XL Plus นะคะ แล้วก็กันชนนะคะ ตัวนี้ที่ให้มาจากโรงงานนะคะ กันชนท้าย XLT เนี่ยเขาจะมีลักษณะเนี่ยเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยจอดให้มาด้วยค่ะ มาพร้อมนะคะ ด้านหลังเป็นไฟส่องกระบะท้ายนะคะ ซึ่งรุ่น XL Plus เนี่ยอาจจะไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกนะคะ 1.3 ตันได้เหมือนกัน ลากจูง 3.5 ตันได้เท่ากันนะคะ แล้วก็ความยาวของกระบะเนี่ย 160 เซนติเมตรเท่ากัน แล้วก็ความลึกเนี่ย 51 เซนติเมตรเท่ากันค่ะสารนะคะ
ในส่วนของห้องโดยสาร
มิติรถเท่ากันนะคะ กว้างนั่งสบายเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าดีไซน์ของ XLT เนี่ยเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ สลับกับสีเขาเรียกว่ากาไฟแล้วกันค่ะ แตกต่างกันประมาณนี้สำหรับดีไซน์นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ XLT เนี่ยเขาให้มาเป็นเบาะหนังแล้วนะคะเบาะหนังแบบนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าดูนะคะ แบบนี้เลยทำความสะอาดง่ายๆ แบบนี้เลย ให้เป็นเบาะเมนนวลนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นจอระบบสัมผัสที่ลูกหมูบอกนะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่จอ Android นะคะ ทุกคนจะเป็นจอระบบสัมผัสแบบ โรงงานนะคะที่ให้มานะคะ XLT มีแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเล่น Apple CarPlay นะคะ หรือว่า Android นะคะ Auto สามารถเชื่อมได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของตรงกลางนะคะ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นระบบ manual เหมือนตัว XL Plus นะคะ แต่ก็จะเป็นในส่วนของเปิดปิดแอร์นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะคะ แล้วก็มีนี้นะคะที่เสียบ USB ซึ่ง XL Plus เนี่ยก็มีเหมือนกันนะที่เสียบ USB เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะเหมือนกันเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่า manual นะคะ แต่ XLT เนี่ยเขาจะมีระบบนะคะการลื่นไถลคือจริงๆแล้วเนี่ยระบบการลื่นไถลเนี่ยเขาเปิดทำงานตลอดเวลา หรือถ้าลูกค้าบอกว่าต้องการ drift รถหรือว่าต้องการซิ่งนะคะ ลูกค้ากดตรงนี้นะคะ คือกดหยุดนะคะ กดแบบว่าเลิกทำงานนะคะ แล้วลูกค้าก็สามารถ drift ได้เลยปกติทั่วไป แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ กระจกมองหลังอย่างที่ลูกหมูบอกนะคะ จะเป็นปรับแสงแบบอัตโนมัตินะคะ จะมีในรุ่น XLT นะคะพวงมาลัยของ XLT เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนรุ่น XL Plus นะคะ แต่ว่าจะเพิ่มปุ่มตรงนี้มาก็คือฝั่งขวานะคะ ล็อกความเร็วนะคะ ตรงนี้ จะมีเฉพาะรุ่น XLT เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ ขับไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วต้องการขับแบบไม่ให้เมื่อยนะคะ ลูกค้าก็กดล็อกความเร็วได้เลยไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ control เหมือนกันค่ะ บังคับฝั่งขวานะคะ แล้วฝั่งซ้ายก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับโทรศัพท์นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธมาในส่วนของด้านขวานะคะ จะเป็นนี่เลย ปรับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ หรือว่าแบบอัตโนมัตินะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ปรับอัตโนมัติหมายถึงยังไง คือในเวลาเนี่ยเห็นไหมคะ ก็พอเวลากลางคืนเนี่ยไฟก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเวลากลางวันเนี่ยไฟก็จะปิดให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ไฟส่องกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ที่รุ่น XLT มีนะคะ แล้วก็ปรับกระจกนะคะ มองข้างแบบออโต้ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่ากุญแจนะคะรีโมท immobilizer เหมือนกันนะคะ เหมือนรุ่น XL Plus แต่ว่ารุ่น XLT เนี่ยจะเป็นกุญแจแบบนี้ทั้ง 2 ดอก แต่ถ้ารุ่น XL Plus เนี่ยจะเป็นรีโมท 1 ดอกนะคะ แล้วก็กุญแจก้าน 1 ดอกนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนระบบของความปลอดภัยที่ XLT มีก็จะเป็นระบบนะคะการพลิกคว่ำหรือว่าระบบล้อมนั่นเองนะคะ ที่ให้มาในปีนี้นะคะ แล้วก็ระบบ central lock ที่มีเหมือนตัว XL Plus นะคะ ถุงลมนิรภัยเท่ากัน 2 ลูกเท่ากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการรีวิว XL Plus 4 ประตูนะคะ แล้วก็รุ่น XLT นะคะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าพอตัดสินใจได้ไหมคะ ว่าราคาต่างกันที่ 105,000 บาทเนี่ยเขามีสเปคแบบไหนที่ลูกค้าต้องการนะคะ ลูกค้าก็ลองตัดสินใจลองดูคลิปนี้กันดูค่ะ โอเคสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะทักหาลูกหมูได้นะคะ ที่เบอร์ 094 นะคะ 995 9990 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกหมูฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหมูทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ